เขาบอกว่าเขารัก เขาอยากแต่งงานด้วย เขาอยากมาใช้ชีวิตอยู่ด้วย โค้ชชะเอมขาไม่รู้จะตัดสินใจยังไง แล้วอยากรู้ว่าคำที่เขาพูดแบบนี้ บอกรักบอกคิดถึงอยากแต่งงานอยากอยู่ด้วย มันจริงไหม มีหลายคนที่ถามโค้ชชะเอมเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้ค่ะ ซึ่งโค้ชชะเอมจะบอกว่า มันเป็นไปได้หมดนะคะ ทีนี้นะ ถ้า คุณอยากจะอินมากกับเขา อยากจะรู้ว่าเขาจริงจังเหมือนคำที่เขาพูดไหมสำหรับโค้ชชะเอมที่แนะนำนะคะ ให้ดูที่การกระทำ ถ้าเขารู้สึกแบบที่เขาพูด เขาจะ อยากเจอคุณ เขาจะแพลนมาเจอคุณ อยากทำความรู้จักคุณทันทีเลย แต่ถ้าเขาพูดไปแบบนั้น แต่ไม่มีวี่แววว่าเอ้ยจะมาเจอคุณเมื่อไหร่แบบนี้ ก็เป็นผู้ชายที่ปากหวานและ